สวัสดีค่ะ จากช่อง ariya96359 นะคะ ตอนนี้นะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำ วิธีต่อด้ายนะคะ วิธีต่อด้ายในขณะที่เราถักเสื้ออยู่นะคะ แบบนี้ แล้วทีนี้ด้ายเราหมดค่ะ ตอนนี้ด้ายเราหมดเหลืออยู่แค่นี้เองค่ะ เราก็เลยจะต่อด้ายนะคะ โดยที่เราจะนำด้ายที่เราจะต่อนี้มา เราจะต่อแบบไม่ต้องมาเก็บทีหลังนะคะ เราจะไม่ต้องมาเก็บด้ายทีหลังนะคะ เราจะเก็บไปเลยนะคะ เราก็จะใช้วิธีตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เราเป็นโซ่พอดีค่ะ เราก็จะควักไหมนะคะ ควักด้ายนะคะ ตัวนี้ตัวใหม่นะคะ ตัวที่เราจะ เชื่อมต่อนะคะ ควักไหมลอดผ่านห่วงโซ่ห่วงนี้มา โดยที่เราจะจับหางโซ่ด้านนี้ไว้ด้วยนะคะ หางด้ายด้านนี้ไว้ด้วยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ควักไหมลอดผ่านมาตรงนี้เลย แล้วก็ดึง ดึงหางเนี่ยค่ะ ที่เหลืออยู่ที่เราจะเก็บนะคะ เราดึงให้ โซ่แน่นนะคะ นี่นะคะ ดึง เสร็จแล้วเราจะถักโซ่ต่อเลยนะคะ โดยเก็บด้ายสองเส้นนี้เลย เราจะได้ไม่ต้องมาเก็บทีหลังนะคะ นี่นะคะ โซ่มาเลยนะคะ แล้วก็โซ่อีกทีหนึ่ง อันนี้เรา จะ พอดีเราถักอยู่ตรงนี้ช่วงโซ่ เราใช้โซ่ทั้งหมด5นะคะ เราใช้โซ่ทั้งหมด5ห่วงนะคะ เราจะใช้โซ่ทั้งหมด5ห่วงนะคะ เมื่อสักครู่นี้เรา ห่วงแรกคือดึงขึ้นมา ห่วงที่2ก็คือเราดึงมา เราก็ถักมาอีกรอบหนึ่งก็จะได้แบบนี้ 1 2 3 ได้3ห่วงแล้วนะคะ ตอนนี้ เราใช้ทั้งหมด5ห่วงนะคะ เราจะถักโซ่ห่วงถัดไปนะคะ โดยเก็บด้านนี้ 1 2 3 4 4ห่วงแล้วนะคะ แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ ด้านขวา แบบนี้นะคะ อันนี้อยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็จะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องแบบนี้ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกลีบดอกพอดี เราก็จะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องนี้เลย 4หลักในช่องเดียวกัน เราจะถักตามลายเราไปเลยนะคะ ก็คือโดยมีตัวนี้ อยู่ตรงกลางตลอด 1 2 3 4โซ่3โซ่3นะคะ โซ่3เราจะใช้ตัวนี้ขึ้นมา เอาหางขึ้นมา แล้วก็ให้อยู่ตรงกลาง 2 3 ควักธรรมดาค่ะ ที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นโซ่อีกแล้ว เราก็เอาให้2เส้นนี้อยู่ตรงกลางค่ะ เราก็ ถักโซ่ไปเรื่อยๆ ด้านซ้าย1ด้านขวา1สลับไป 1 2 3 4 5ด้านซ้ายได้แบบนี้ ค่ะ ตรงนี้นะคะ พอดีเราจะใช้แค่3นะคะ 1 1 2 3นะคะ เราก็เลยจะ ย้อนกลับนิดนึง เสร็จแล้วก็จะเป็นกลีบถัดไปนะคะ เราก็จะแอบอันนี้ไว้ตรงนี้แหละค่ะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ แอบไปเรื่อยๆค่ะ 4กลีบนะคะ 1 2 3 4ค่ะ 4กลีบ นี่นะคะ ไม่ใช่4กลีบ 4หลักค่ะ 4หลักเสร็จแล้วก็ยังเหลือค่ะ ตวัดขึ้นมาเป็นโซ่อีก 1ค่ะ 1คือด้านซ้าย 2คือด้านขวา 3ก็ด้านซ้ายสลับกันไปแบบนี้ หางด้ายจะอยู่ในโซ่ค่ะ เสร็จแล้วก็ควักธรรมดาอีกทีนึง เพราะว่าเราใช้3กลีบนะคะ ถ้าเป็นลายอื่นก็ พยายามให้อยู่ตรงช่วงโซ่ก็ได้ค่ะ จะได้ทำง่ายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นโซ่อีกแล้วค่ะ แล้วก็ตวัดขึ้นมาด้านซ้ายค่ะ 1แล้วก็ด้านขวา คือด้านซ้าย ของด้ายนะคะ ด้ายที่เราจะเก็บ เนี่ยค่ะ ด้านซ้ายของด้ายที่เราจะเก็บ แล้วควักมา แล้วก็ด้านขวา 3แล้วนะคะ 1 2 3 ต่อไปก็เป็นพอ1คอ 4หลัก หมดแล้วค่ะ2 3 4ค่ะ ควักธรรมดา ควักธรรมดาจับมาควักธรรมดาก็ได้นะคะถ้ายังเหลือ แบบนี้ หรือจะตัดทิ้งเลยก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้น่าจะ เราน่าจะเก็บไปเยอะแล้วไม่หลุดแน่นอนนะคะ ก็ตัดเลย เนี่ยค่ะเราก็เลยไม่ต้องมาเก็บ <laughs> เราก็เลยไม่ต้องมาเก็บด้ายตอนรอบหลังอีกนะคะเพราะว่าเนี่ยเราเชื่อมต่อเรียบร้อยเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีด้ายไม่มีด้ายให้เราเก็บแล้วค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้คือระหว่างที่เรากำลังถักอยู่นะคะก็คือด้ายเราหมดเราก็เลยต่อด้ายนะคะก็จะได้แบบนี้ วิธีต่อด้ายนะคะอันนี้วิธีต่อด้ายในดอกมะลินะคะแต่ถ้าเป็นลายพัดหรือลายอื่นไปนะคะก็พยายามให้อยู่ที่ช่วงโซ่หรือว่าอยู่ช่วงลายก็เก็บตามลายไปเรื่อยๆประมาณนี้ค่ะแต่ว่าถ้าอยู่ช่วงโซ่ก็จะง่ายหน่อยแค่เราโซ่ซ้ายไปเข็มที่ไปทางซ้าย แล้วก็เข็มที่ไปทางขวาแล้วก็ควักไหมมาเรื่อยๆค่ะตามโซ่นะคะก็จะได้ออกมาเป็นไม่ต้องเก็บเหมือนเราเย็บเนี่ยค่ะเราก็ไม่ต้องเก็บแล้วคือไม่หลุดแน่นอนค่ะแบบนี้ก็คือไม่หลุดแน่นอน ค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ช่วยกันแชร์ไปเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ